ครับ วันนี้เป็น Day ศูนย์แปด วันที่ แปด ของการเดินทางนะครับ ตอนนี้เราอยู่เมื่อคืนเราค้างกันอยู่ที่เมือง Regensburg นะครับ แล้วเราก็จะมาต่อที่เมือง Munich นะครับ วันนี้เรากลับมาใช้บริการ Flixbus กันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับ Flixbus นะครับ เราเลือกรอบเป็น แปดโมงยี่สิบห้า นะครับ เพียงแค่ถึง Munich ไม่ช้าเลยนะครับ แค่ สองชั่วโมง สิบห้า นาที ถึง Munich สิบโมงสี่สิบ
ห้ายูโรเอง
เพียงแค่ห้าคนละ ห้า ยูโรเท่านั้น ถูกมากๆ ถูกมากๆ ทีนี้จุดขึ้น Flixbus ของเมือง Regensburg นี้นะครับ ก็อยู่หน้าสถานีเลย อยู่หน้าสถานีรถไฟก็คือหมุดสีเขียวนี้นะครับ หมุดสีเขียว โรงแรมของเราคือหมุดสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ เดินมาสั้นๆประมาณ สองร้อย กว่าเมตรเท่านั้นเอง สะดวกมาก แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ถูก นี้พอเรามาถึงเมือง Munich นะครับ จุดจอด Flixbus เนี่ยไม่ได้อยู่ตรง Hauptbahnhof แต่ว่าจะอยู่ตรง bus center คือ แซด โอ บี ของของ Munich นะครับ ซึ่งจะอยู่สถานีเยื้องมาอันนี้ Hauptbahnhof อยู่ตรงจุดนี้ คือสถานีรถไฟหลักของ Munich แล้วก็ สถานีถัดมานะครับ Hackerbrücke เนี่ย ก็คือจุดจอดของ Flixbus นั่นเอง ก็คือเป็นท่ารถบัสของเขาจอดอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราก็ให้ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ Hackerbrücke สถานีอยู่ตรงนี้ สถานีหลัก Main Station อยู่ตรงนี้ ถัดกันมาทางซ้ายหนึ่งสถานีนะครับ แล้วก็ bus station ซึ่ง Flixbus เนี่ยมาจอดตรงนี้ หลังจากที่จอดที่ bus center ปุ๊บ เราก็เดินมาขึ้นรถไฟที่สถานีมุนเชนแฮกเกอร์บรูคเกอร์นั่นเอง นี่นะครับ ง่ายๆเลย ก็คือ มันอยู่ตรงนี้ bus center อยู่ แซด โอ บี ของ Munich อยู่ตรงนี้ เราก็ออกมาเสร็จแล้วก็เดินมาทางซ้ายเท่านั้นเองนะครับ สถานีแฮกเกอร์บรูคเกอร์นี่ก็เป็นสถานี local ภายในเมือง Munich แล้วก็สามารถนั่งรถไฟ ไปโรงแรมของเราเนี่ยจากทางนี้ได้เลยนะครับ เราจะไปลงที่ S เราเรียกว่า S-Bahn นะครับ S-Bahn เนี่ยก็คือ เป็นรถไฟที่วิ่งออกนอกเมือง แล้วก็วิ่งเข้ามาในเมืองด้วย ก็เราก็เรียกว่า S-Bahn คือไปไม่ไกลเนี่ยไปเหมือนประมาณปริมณฑลเสร็จแล้วก็เข้ามาใน city ในเมืองหลักด้วยนะครับ เราก็จะนั่งไปลงสถานีเบิร์กแอมรามนะครับ ก็จะมีสาย เอส สอง เอส สี่ แล้วก็ เอส หก นะครับ สายอื่นอย่างเช่น S เอส แปด เนี่ยไม่ได้ เพราะว่ามันจะวกออกไปที่สนามบินก่อน แล้วนอกจาก ทางรถไฟ S-Bahn แล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถ นั่งรถ tram ได้นะครับ ก็คือ แทนที่จะเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวามาขึ้น tram ตรงจุดนี้ก็ได้ tram สาย สิบหก หรือ สิบเจ็ด นะครับ มันก็จะไป change ที่สถานีหลัก
สายรถไฟรถแทรมพวกเนี้ยเราไป search จากเว็บ b a h n dot d e นี้ใช่ไหม
พวก map ของรถไฟของเมืองไหนๆเนี่ยส่วนใหญ่เราหาได้จากเว็บเกี่ยวกับการเดินทางของเมืองนั้นนะครับเว็บ bahn dot de เนี่ยก็แค่ไว้ search พวกรถไฟระยะไกลเป็นหลักเราหาได้จากเว็บการรถไฟหรือการเดินทางของเมืองนั้นๆ จะเจอมากจะดีกว่า
ตัวเลขสายรถไฟกับสาย tram เนี่ยเรามีวิธีการหาอยู่สองแบบหลักๆใช่ไหมก็คือเข้าไปที่เว็บ bahn dot de ก็ search เอาต้นทางอะไรปลายทางอะไรมันก็บอกขึ้นมาเองหรือเราจะไปดูหา map ของรถไฟเลยก็ได้ แบบมันก็มีบอกอยู่เนี่ย S U สี่ S หนึ่ง S หก อะไรเนี่ยดูปลายทางต้นทางก็ได้
ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาเกี่ยวกับเส้นทางรถไฟในในเมือง Munich นะครับ ก็จากเว็บนี้ได้เลย เอ็ม วี วี ขีด มุนเชน ดอท ดี อี ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษข้างบนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะดูเกี่ยวกับตั๋วก็นี่เลย Ticket and Fare นี่นะครับ แล้วก็กดตรง Ticket อ่าแต่ถ้าเกิดจะหาเอ่อมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ Day Ticket ตรงนี้ แล้วก็ถ้าจะหาแผนที่อ่านี่เลยกดตรง Network and Station แล้วก็ Network Map คือเราสามารถหาสายได้โดยตรงจากเว็บ bahn dot de แต่ถ้าเกิดต้องการดูเป็น map ดูเป็นราคาก็นี่เลย เพราะในเพราะในนั้นเอ่อถ้าเป็นถ้าเป็นในเมืองแบบรถใต้ดินอะไรพวกเนี้ยมักจะไม่ได้บอกราคา
แล้วจาก Regensburg เนี่ยมาถึง Munich เนี่ยเราไม่ได้ใช้พาสอะไรเลยเหรอ
ไม่ได้ใช้เอ่อวันนี้ไม่ได้ใช้บาไม่ได้ใช้พาสระยะไกลจากบาบาเยิร์นทิเก็ตเพราะเรา mix mix กันระหว่าง FlixBus กับตั๋ววันของเมือง Munich เพราะว่ามันถูกกว่าโดยรวมแล้วมันถูกกว่า ถ้าเป็นบาเยิร์นทิเก็ตเราก็ต้องรอเอาวันนี้เป็นวันจันทร์ละ เราก็ต้องรอเก้าโมงเราถึงจะไปได้ แต่ FlixBus เราออกแปดโมงยี่สิบกว่า เออแล้วบาเยิร์นทิเก็ตสองคนก็ยี่สิบสามบวกห้าก็ยี่สิบแปดแต่ว่าอันเนี้ย FlixBus เราคนละห้าสองคนก็สิบแล้วก็ตั๋วกรุ๊ปก็คือตั๋วที่ใช้ได้หลายคนเนี่ย group day ticket ของเมือง Munich ที่สามารถนั่งได้ทั้ง Underground ทั้ง S-Bahn ทั้ง tram ทั้ง bus เนี่ยสองคนตั๋ววันเนี่ยสิบสองจุดสองรวมกับสิบก็เป็นยี่สิบสองจุดสองถูกกว่า ฉะนั้นถ้าใช้หัวนิดนึงก็จะจ่ายถูกลง แล้วก็เดินทางได้เร็วขึ้น ไม่ต้องรอเก้าโมง ทีนี้ราคาตั๋ววันของเมือง Munich นะครับ ก็เรายังอยู่ที่เว็บเดิมที่บอกเมื่อกี้ เอ็ม วี วี ขีด มุนเชน ดอท ดี อี นี่นะครับ ราคา Single Day Ticket นะครับ เอ่อ เดี๋ยวต้องบอกนิดนึงว่า Munich เนี่ยเขาแบ่งการเดินทางออกเป็นหลายโซน แต่ส่วนที่เราจะอยู่ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือ Inner District นี่นะครับ ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวทุกอย่างเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลย ฉะนั้นเราใช้แค่อันนี้ แต่ว่าถ้าเรามาจากสนามบินก็ต้องเอาเป็นโซนที่แพงที่สุด อันนี้นี่เป็นราคาของ ตั๋ววันแบบคนเดียวนะครับ Inner District เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ หกจุดสี่ ยูโร เขามี หนึ่ง วันกับ สาม วัน เสียดายมากๆทริปของเรามีมีวันที่ออกนอกเมืองมาคั่น เราก็เลยไม่ได้ใช้ สาม วัน เราก็ต้องซื้อตั๋ววัน ทุกวันนะครับ ก็ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็น Entire Network ก็ สิบสองจุดสี่ ก็คือหมายหมายความว่าใครมาจากสนามบิน Munich ก็ต้องซื้อตั๋วนี้ แต่ถ้าเกิดใครมาจากที่อื่นแล้วมาลงในใจกลางเมืองเลยก็เป็น Inner District นั่นเองนะครับ นี่คือแบบคนเดียว แต่ว่าอย่างที่บอกว่าตั๋วเดินทางของเยอรมันเนี่ยดีอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราเดินทางหลายคน ก็จะยิ่งถูก อันนี้เป็น Group Day Ticket นั่นเองนะครับ ที่เราก็จะใช้เป็นตั๋วนี้ เพราะเรามีอยู่ สองคน นะครับ ก็นี่ไง Inner District ก็จะอยู่ที่ สิบสองจุดสอง คนเดียวเมื่อกี้มัน หกจุดสี่ ใช่ไหมครับ สองคนก็ สิบสองจุดแปด ก็ถูกลงมากระจึงหนึ่ง Entire Network ก็ ยี่สิบสามจุดสอง เมื่อกี้มัน สิบสองจุดสี่ ใช่ไหมครับ ก็ถูกลงมาประมาณ หนึ่งจุดหก นั่นเอง เราก็จะใช้อันนี้ซึ่งเดินทางได้ กับการเดินทางทุกอย่างในเมืองอย่างที่บอกนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของเมือง Munich นะครับ ก็วันนี้เรามาจาก เมือง Regensburg นะครับ เส้นสีเขียวนี่คือเรานั่ง Flixbus มา มาลงตรงจุดนี้สถานี Hackerbrücke ซึ่งเป็น bus center หรือ แซด โอ บี ของของเมือง Munich นะครับ ในซึ่งสถานีเนี้ยจะอยู่เยื้องมาทางซ้ายของสถานีหลักคือ Munich ฮับบานฮอฟอีกทีหนึ่ง นะครับ ทีนี้จุดท่องเที่ยวของเมือง Munich เนี่ย ก็จะอยู่ หลักๆเลยเนี่ยเนี่ยปักหมุดแดงๆเยอะๆเนี่ยคือโอทาวนะครับ จริงๆเราสามารถเดินจากฮับบานฮอฟไปได้ไม่ไกล มีพระราชวังที่อยู่เยื้องออกมาไกลนิดนึง คือตรงนี้นะครับ พระราชวังนิมเฟนเบิร์กนี่นะครับ ก็ เราจะต้อง นั่งรถรางมา คือจริงๆรถไฟใต้ดินก็ได้ แต่ว่าต้องเดินไปอีกไกลประมาณ สองกิโลครึ่ง เราก็จะนั่งรถรางมานะครับ แล้วก็จุดด้านบนก็คือเอ่อเป็นสนามกีฬาโอลิมปิก แล้วก็เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Museum นะครับ ส่วนที่พักของเราเนี่ยก็จะอยู่ทางนี้นะครับ หมุดสีน้ำเงิน คือเราเลือกที่จะอยู่เยื้องออกมาจากใจกลางเมือง เพราะว่า คือยังไงเราก็ต้องซื้อตั๋ววันอยู่แล้วอะ สำคัญคือมันก็ถูกด้วย คืนหนึ่งแค่ สองพัน ต้นๆเท่านั้นเอง สองพันหนึ่ง สองพันสอง เท่านั้นเอง ถูกมากๆ ของ ไอ บิส อีกต่างหาก จริงๆเราใช้บริการ ไอ บิส กันก่อนหน้านี้เกือบ เกือบจะทุกเมืองเลย นะครับ ก็ทีนี้ก็สรุปว่าหลังจากที่เราซื้อตั๋ววัน Group Day Ticket แล้วนะครับ ของเมือง Munich เราก็จะนั่ง S-Bahn จากสถานี Hackerbrücke นี่นะครับ ตรงตรงมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งมาลงสถานี นี้นะครับ Berg am Laim นะครับ ตรงจุดนี้แล้วเราก็จะเดินมาเก็บของที่โรงแรมของเราตรงจุดนี้ก่อนสำหรับการเดินทางมาจุดนี้นะครับ มีได้หลายแบบมากเลยจะนั่ง tram ก็ได้ นะครับหรือว่าจะ S-Bahn อย่างที่เราทำก็ได้หรือว่าจะเป็น
มันอยู่หน้าโรงแรมเลย
tram เนี่ยมาลงหน้าโรงแรมเลยเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่ง แต่ว่าข้อเสียคือต้องไป change เปลี่ยนสายคือนั่งสิบหกหรือสิบ
แถมนี้มันก็ใช้เวลานานกว่า S-Bahn ด้วยใช่ไหม
มันก็นานกว่าเพราะว่ามันก็เหมือนแบบรถเมล์แต่มันก็มีต้องหยุด ไฟแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรีบมาเก็บกระเป๋าก่อนก็นั่งเป็น S-Bahn ดีกว่าหรือใครจะนั่ง U-Bahn ก็ได้อยู่ตรงจุดนี้นะครับแต่เราในกรณีของเราเนี่ย S-Bahn ก็สะดวกที่สุด
ถ้าอธิบายจาก map map ของ รถไฟเนี่ยก็จะมีสาย S กับสาย U ก็คือมาจาก Flixbus เนี่ย Hackerbrücke ก็จะมี เอส สอง เอส สี่ เอส หก ดูจากไหนก็ดูจากสายเนี่ย นี่คือเส้นปลายทางของเราใช่ป่ะ มีสีเขียวอ่อน สีเขียวแก่ แล้วก็สีแดงเนี่ย ก็คือ เอส สอง เอส สี่ เอส หก ก็มาลงตรงนี้ก็คือโรงแรมของเรา โรงแรมเนี่ยเราก็สถานที่แรกของเราก็คือ พระราชวังนิมเฟนเบิร์ก นั่ง tram กัน นั่ง tram ที่ป้ายนี้ตรงหน้าโรงแรมเลย ใกล้ๆโรงแรมมันจะมีป้ายของรถ tram อยู่ ที่จดเอาไว้ก็คือจะมีเบอร์ สิบเก้า กับ เอ็น สิบเก้า ก็จะไปเปลี่ยนสายที่ตรงนี้ Hauptbahnhof เสร็จปุ๊บแล้วก็นั่งสาย สิบเจ็ด เป็น tram นะ สาย สิบเจ็ด ไปลงข้างหน้านิมเฟนบวกเลย แต่ว่ามันมันไม่ได้เข้าไปถึงข้างในหรอก เพราะว่ามันต้องเดินอีกไกล เพราะพระราชวังเขาจะใหญ่มาก
สำหรับ map ของรถรางนะครับ ก็สามารถหาโหลดได้จากเว็บเดียวกันคือ เอ็ม วี วี ขีด มุนเชน ดอท ดี อี นี่นะครับ แล้วก็เลือกตรง Network Map ข้างบน นะครับ แล้วก็ อ่ามันก็จะมาเข้าหน้านี้ อันนี้ก็ map เฉพาะของรถไฟใต้ดิน ส่วน map ของรถรางก็คืออันนี้นะครับ แล้วมันก็จะ ขึ้นมาแบบนี้ นะครับไอ้ที่เราบอกว่าโรงแรมของเราเนี่ยก็คือจะอยู่ประมาณตรงนี้เนี่ยคือเราขึ้นตรง สถานีนี้หรือสถานีนี้ก็ได้สอง สองอันนี้เป็นสาย สิบเก้า หรือ เอ็น สิบเก้า นี่นะครับ สีแดง แล้วแล้วก็จะตรงมาตรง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  มาจนกระทั่งเราก็จะต้องมาเปลี่ยนสายจากสีแดงเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น สีน้ำตาล ก็คือเบอร์ สิบเจ็ด นั่นเอง ที่ที่ตรง Hauptbahnhof นี่นะครับ เป็นสีน้ำตาล ซึ่งเขาก็จะวิ่งมา จนถึงนี่เลยนะครับ Schloss Nymphenburg นะครับ ส่วน สิบหก นี่เกือบถึง <laughs> เดี๋ยวนั่นมาสุดสายตรงนี้ ฉะนั้นต้องเป็น สิบเจ็ด อย่างเดียว
วิธีการดูมันก็เหมือนกับญี่ปุ่นกับของไทยแหละนะ ก็คือเลือกก็ดูที่หัวรถ tram ก่อนว่าปลายสายมันไปตรงไหน สมมุติว่าเราจะขึ้นสีแดงสาย สิบเก้า เนี่ย แล้วก็ดูปลายสายมันไปอะไร passing ถ้าเกิดว่าเราขึ้นสีน้ำตาลเราก็ไปดูเราก็ต้องดูปลายสายให้แน่ชัดก่อนว่าเขาจะไปตัวนี้สรุปแล้วคือเราต้องรู้ keyword ไอตัวปลายสายด้วยจะรู้ว่าเราลงที่ไหนอย่างเดียวไม่ได้
ทีนี้ตรงส่วนของพระราชวังนิมเฟนเบิร์กนี้นะครับ จุดลงรถ tram ของเราอยู่ตรงนี้เลยจ่ออยู่ตรงข้างหน้าพระราชวัง แต่ว่าต้องเดินเข้าไปอีกสักนิดนึงนะครับ ตัวพระราชวังเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ คือตัววังจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้ตั๋ว fourteen day ticket ก็คือตั๋วปราสาทของรัฐบาวาเรีย ซึ่งเราใช้กันมาหลายครั้งมากแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็เราจะสามารถใช้ได้กับตัวพระราชวังนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลยเป็น museum อีกสองแห่งอามาเรียนเบิร์กกับอันนี้อันกับตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ได้สามแห่งในเขตนี้นะครับ พระราชวังค่อนข้างใหญ่นะครับ ใครอยากจะเดินเข้าไปถึงข้างในก็ได้ แต่ว่าไกลแล้วก็ใช้เวลามากนะครับ เราก็จะเลือกเฉพาะตรงจุดนี้ ก่อนที่เราจะกลับไปต่อที่อื่น ก็หลังจากที่เที่ยวพระราชวังนิมเฟนเบิร์กเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนั่ง tram สายเดิมก็คือสาย สิบเจ็ด เนี่ย ย้อนกลับมาที่เขตเมืองเก่า วนเที่ยวรอบเมืองเก่าก่อนนะครับ ก็นั่งรถ tram กลับมาเปลี่ยนสายเป็นสาย สิบเก้า ที่ตรงสถานีหลักเนี่ยเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราขาไปพระราชวังนิมเฟนเบิร์กเนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะนั่งรถ tram เนี่ยวนดูข้างล่าง จะวนดูไปจนถึงขอบทางขวาก่อน ซึ่งก็จะมีโบสถ์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ โบสถ์เซนต์ลูคัสนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปที่สถานีรถไฟใต้ดินสถานีนี้นะครับ เพื่อที่จะนั่งรถไฟใต้ดินเนี่ยไปลงที่สถานีรถไฟใต้ดินหนึ่งเดียวในใจกลาง Munich คือสถานีมาเรียนพลัสนั่นเอง หลังจากที่เรามาลงสถานีมาเรียนพลัสตรงใจกลางเมืองเก่าแล้วนะครับ วันนี้เราก็น่าจะเกือบน่าจะหัวค่ำแล้วนะครับ เราก็จะเที่ยวแค่เฉพาะจุดนี้ ก็คือตรงนี้มันจะมีศาลาว่าการเมืองใหม่นะครับนอยแรดเฮาส์อยู่ตรงจุดนี้ที่สวยงามอลังการมากๆนะครับ แล้วก็มีโบสถ์เซนต์ปีเตอร์เคอร์เชเนี่ยนะครับ โบสถ์เซนต์ปีเตอร์ตรงจุดนี้ก็คือเราจะเที่ยวเฉพาะตรงจุดนี้ซึ่งจะมีจัตุรัสมาเรียนพลัสด้วย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนั่งรถไฟใต้ดินตรงนี้กลับโรงแรมไปนะครับ